ตอนนี้อยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ โอ้ลิ้นพันกันเลย วันนี้เราอยู่กับ Bosny นะครับ Brake Cleaner นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคุณภาพมันจะเป็นอย่างไร ยังไม่ได้แกะซองเลยนะ วิธีใช้ก็เหมือนเหมือนกันนะครับ ฉีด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 นะ ไม่ไม่ยากนะครับ ก็ใครอยากอ่านก็กดหยุดเอานะครับ กดหยุดเอา อ่านได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับให้ดูเผื่อใครจะไปซื้อตามนะครับอ่าเดี๋ยวผมฉีดให้ดูว่าประสิทธิภาพมันเป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็ทำการ service เบรกนะครับ service เบรก Super Cub ร้อยสิบนะครับ ก็เจ้าตัว brake cleaner ของ Bosny นะครับ เขาจะมีเสาสีแดงให้หนึ่งเสาเอาไว้ฉีดนะครับ แล้วก็เป็นหัวสเปรย์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่ครับ ความสกปรกของระบบเบรกหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะฉีดให้ดูว่ามันจะสะอาดหรือเปล่านะครับ อ่าดู โอ้ ดีนะ อ่า ดีดีถือว่าดี อันนี้หมักหมมนานมากนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่ามันมันเป็นน้ำนานนะครับ มันมันไม่ได้แบบแห้งไวนะ มันเป็นน้ำค่อนข้างนานนะทำให้มันมีเวลาในการไหลออกนะครับ มีมีเวลาในการไหลออก ต่างกับตัวที่แล้วที่ผมฉีดแล้วมันไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นน้ำนะ มันจะแห้งค่อนข้างไว มันจะไม่มีเวลาไหลออกนะครับ แต่อันนี้อาจจะต้องใช้แปรงช่วยนะครับ เดี๋ยวผมก็เอาแปรงมาถูช่วยเพื่อที่ว่ามันจะได้สะอาดนะครับ นี่นะครับ พอเราฉีดไปแปรงไปมันก็จะสะอาดขึ้นนะครับ แล้วมันก็จะแห้งไวนะครับ เราไม่ต้องเป่า แล้วก็ไม่ชื้นด้วย ระบบเบรกมันไม่ชอบน้ำอยู่แล้วนะครับ ก็ใช้พวกนี้จะดีกว่านะครับ ดูนะครับ ดูนะ จะฉีดให้ดูอีกทีเห็นไหมเห็นไหมอ่า มันเป็นน้ำนานอยู่นะ เออ เดี๋ยวเราขัดอีกหน่อยนึง มันก็น่าจะหลุดนะครับแบบนี้นะครับอืม ขัดมันก็จะหลุดอยู่นะ มันต้องขัดนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างจะเป็นน้ำนานดีนะ ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบแห้งเร็วอะไรขนาดนั้นนะ ขัดก็ออกอยู่นะครับ ได้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ เอ่อ จากที่ผมใช้นะครับ หนึ่งเลยนะครับสำคัญที่สุดเรื่องเรื่องกลิ่นนะครับ เรื่องกลิ่นเนี่ย โอ้โห ถือว่าดีเลยนะครับ คือมันมันไม่เหม็น แต่มันไม่มีกลิ่นหอมนะ แต่มันไม่เหม็น คือพอเราพอเราไม่เหม็นเนี่ย มันทำให้เราทำงานได้นานขึ้นทำงานได้สบายขึ้นนะครับไม่ลำบากนะ คือถือว่าดีนะในราคานี้กลิ่นไม่เหม็นส่วน อัตราการแห้งเนี่ยถือว่าดีนะครับไม่ได้แห้งไวเกินไปนะครับ คือถ้ามันแห้งไวมากมันไม่ใช่ข้อดีครับคือพวกฝุ่นผงพวกเศษคราบน้ำมันเนี่ย มันจะยังไม่ได้ไหล โดนนำพา ด้วยน้ำออกมานะครับ มันก็จะเป็นคราบนะครับพอมันแห้งเร็วทำให้เราต้องฉีดแบบต่อเนื่องนะครับแต่เนี้ยฉีดแล้วสักพักหนึ่งมันก็ไหลลงมาไหลลงมาเป็นน้ำเรื่อยๆนะครับถือว่าดีเลย นะแล้วก็ เรื่องการชำระล้างค่อนข้างค่อนข้างดีนะแต่ไม่ได้ดีมาก คืออาจจะต้องมีการแปรงช่วยนะครับเช็ดช่วยแปรงช่วยนะครับในคราบที่แน่นหรือสกปรกมากๆนะครับแต่ถามว่า ราคานี้กับคุณภาพโอเคไหมผมก็โอเคนะครับสมศักดิ์ศรี Bosny นะสมศักดิ์ศรีเลยนะครับใครใช้แล้วชอบไม่ชอบก็ คอมเมนต์กันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านแล้วก็จะตอบ นะครับใครอยาก สงสัย อะไรยังไงนะครับ ก็คุยกันได้นะ เนี่ยเขาขายหลายที่มากนะครับ แต่ผมบอกเลยถือว่าใช้ดีนะใครที่ ชอบของถูกมีคุณภาพนะก็ยี่ห้อนี้ก็เป็นยี่ห้อหนึ่งที่เป็นทางเลือกนะครับผมไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมซื้อมาใช้เองนะก็ลองกันดูนะครับ